จ้ะ น่ารักไหม
ทำไมหนูดูแหนมอ่ะ
อะไรนะ
ดูแหนม ไม่ได้
เขาว่าฉันเป็นแหนม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีชาวแชทแชร์ทุกคนนะคะ คลิปนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษค่ะ พี่ก๊อฟนั่นเอง ซึ่งแชทอยู่ที่โรบินสันค่ะทุกคน วันนี้เขามีงาน Black Friday ซึ่งเขาลดเยอะมาก เขาลดแบบสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลดทั้งห้าง ลดตั้งแต่ชั้นหนึ่งไปจนถึงชั้นบนสุด ซึ่งฉันมีของที่จะต้องใช้แบบเยอะมากเลยอะแบบหลังคลอดอะเสื้อผ้าก็ใส่ไม่ได้อะเราก็เลยต้องแบบซื้อใหม่ ได้ยินใช่ป่ะ เราต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่อะได้ยินใช่ป่ะ ครีมเราก็หมดอะได้ยินใช่ป่ะ <laughs> เดี๋ยวมันจะมีอะไรให้เราแบบช้อปปิ้งบ้าง ทุกคนตามฉันมาเลยค่ะ นี่นี่นี่ โอเค เรามากันที่แบรนด์แรกนะคะ นั่นก็คือ Lacoste คือฉันชอบแบรนด์นี้เพราะว่าแบบสีสันเขาเยอะดี <laughs> ยิ่งคอลเลกชันนี้เนี่ยนะคะ มันก็จะมีแบบมีความสีสัน มีความสีลูกกวาดน่ารักกุ๊กกิ๊กปุ๊กปิ๊กมาก คือแบบโอ๊ย cute ไปไหนอะเซตนี้ก็คือน่ารักมาก ดูแบบ sporty เดรสก็น่ารัก หมวกก็ดี กระเป๋าก็น่ารัก คือพอมาอยู่รวมกันแล้วมันก็คือดีมาก น่ารักมาก cute มาก เหมาค่ะเหมาเหมายกชุดไปเลยเหมายกชุด ส่วนของพี่กอบเสื้อเชิ้ตตัวนี้ก็คือโอปป้าสุดๆ ด้วยแบบสีก็คือแบบโอ๊ยน่ารักก็สีชมพู ทรงดีมาก เลิศคือน่ารัก อีกตัวหนึ่งที่ฉันชอบมากก็คือตัวลายทางที่พี่กอบใส่ตัวนี้ ใส่แล้วดูเหมือนแบบแฮร์รี่พอตเตอร์อะดูออกมาจากฮอกวอตส์ยังไงก็ไม่รู้ อยากจะส่งพี่ก๊อฟเข้าไปเรียน <laughs> มาต่อกันที่อีกหนึ่งแบรนด์ค่ะ แบรนด์โปรดเหมือนกันก็คือ Nike ซึ่งวันนี้เนี่ยจริงๆอ่ะแชทอยากได้รองเท้าวิ่งคู่ใหม่ เพราะว่าคู่เก่าๆแล้ว ซึ่งวันนี้รู้สึกว่าแบบยังไม่มีคู่ไหนที่ถูกใจเท่าไหร่ แต่บุคคลที่ได้ของจากตรงนี้ไปก็คือคุณพี่ก๊อฟค่ะ มาเนียนๆแล้วก็เอาไปเลย อันนี้หนูว่ากุ้งชนะเลิศ เซลล์ด้วยอะ เซลล์ด้วยเซลล์ด้วย พี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟ เหลือเจ็ดร้อย ไม่ห้ามหันฝั่งนี้
ต้องให้เห็น
ไหน เอออย่างนี้แหละ เอานี่แหละ ตัดป้ายแล้วออกไปเลย น่ารัก นี่นี่แต่ก่อนรุ่นเนี้ยพี่ก๊อฟสมัยเด็กต้องใส่อ่ะ เออเครื่องคิดเลขอ่ะ เนี่ยให้ทุ่มสุดตัวเลย งานนี้ฉันทุ่มสุดตัวเพื่อพี่ก๊อฟ สองพันเก้า ถ้าเกินกว่านั้นจ่ายเอง
อะไรวะ สองพันห้าก็มี
มาต่อกันที่อีกหนึ่งแบรนด์ของกางเกงยีนส์ค่ะ ที่เป็นอมตะเวอร์ก็คือ Levi's นั่นเองนะคะ จะบอกว่าสาวๆทุกคนต้องมีติดตู้ คือมันเป็นอะไรที่ไอเทมคลาสสิก ไอเทมที่หยิบได้ตลอดเวลา ไอเทมที่ยังไงก็ไม่ตายนะคะ มียีน Levi's สวยๆสักตัว อันเนี้ยคือแต่งตัวได้ดีแล้วก็ง่ายด้วย และที่สำคัญวันนี้เซลล์เยอะมากแม่ ในการ ซื้อกางเกง ถ้าเราเป็นชะนีที่ขาสั้นนิดนึง เราก็ต้องแบบเลือกเอวสูง เขามีสูงเท่าไหร่ เราสูงให้สุด <laughs> เราไปถามด้วยว่าสูงสุดคือรุ่นอะไร เฮ้ย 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 น่ารักดี
ทำไมดู ทำไมหนูดูแหนมอ่ะ
อะไรนะ
ดูแหนม ไม่ได้
เขาว่าฉันเป็นแหนม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่คืนแล้วนะบัตรอะ เป็นของเรา อะต่อมาค่ะ Converse เป็นรองเท้าที่คลาสสิกอมตะที่สุดในปฐพีสามโลก คือยังไงก็ควรจะต้องมี Converse ติดตู้ไว้ มันต้องมีแบบของมันต้องมี มันเป็นไอเทมที่หยิบมาใช้ง่ายมาก ทำยังไงก็อมตะ คือเขาจะอยู่ไปตลอดตลอดตลอดแหละ มีเขาไว้อุ่นใจกว่า
คือถ้าเกิดไซส์ใหญ่กว่านี้
เอาจริงคู่นี้เป็น Converse ที่นิ่มอ่ะ คือปกติ Converse จะมีความแข็งนิดนึง แต่นี้นิ่ม แต่ที่สำคัญเซลล์ เฮ้ยพี่มันเป็นกางเกงที่พี่ต้องการนี่นะ จ้ะ น่ารักไหม
ปลอมมาก
น่ารักอ่ะ เอาไปไป แล้วก็อีกหนึ่งโซนคือแบบตามภาษาพ่อแม่มือใหม่อะเนาะ <laughs> เราก็ต้องไปช้อปปิ้งของเด็กเล็กของ baby เสื้อผ้าน่ารักมากมากมาก แต่แบบ คือเสื้อผ้าก็จะไม่ค่อยอยากซื้อเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าเอเดนตัวขยายเร็วมากทุกคน เสื้อผ้าของเอเดนมีอายุการใช้งานหนึ่งเดือนแล้วก็ขยายแล้ว คุณพระคุณเจ้า เด็กเป็นอะไรที่ตัวขยายเร็วมากเวอร์ แต่รถเข็นเนี่ย มันน่าลงทุนนะเนี่ย เนี่ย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 มันมีหลายคันได้เราไม่ผิดใช่ปะมีแบบคันนี้เอาไว้เดินเล่นในสวน คันนี้เอาไว้ขึ้นเครื่องไปเที่ยว คันนี้เอาไว้เดินห้าง คันอะไรเงี้ย เราต้องมีอย่างนั้นใช่ปะ หรือไง อันนี้นิ่มมากเลยอะทุกคน คือถ้าเอเดนนั่งต้องสบาย มามี test ให้แล้ว นิ่ม โอ้
รับน้ำหนักสูงสุดได้ ยี่สิบห้า กิโล
ลื่นลื่นจริง
เฮ้ย แจ๋วอ่ะ
เทียบกับตัวที่บ้านเนี่ยลื่นกว่าเยอะเลย
อ่ะใช่ใช่ใช่ เอาตัวนี้แหละ
เออจริงด้วย
และนี่ก็คือชั้นที่ดูดเงินเราได้เยอะที่สุด นั่นก็คือโซน beauty เครื่องสำอางครีมต่างๆ คือหลายแบรนด์ก็ออกแบบขยันออกโปรโมชั่นกันไม่หวั่นไม่ไหว ออกแบบตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นมาใหม่มาล่อตาล่อใจเราซะเหลือเกินนะคะ แล้วก็ประจวบเหมาะกับแบบโอ๊ยครีมหมดเซรั่มหมดไอ้นู่นไอ้นี่ก็หมด ปะ เสียเขามาด้วย ไปซื้อ <laughs> พี่กอฟ full size ด้วยเด้อ นี่ สีนี้สวยมากอะทุกคน มันคือสีนูดที่แบบสุขภาพดี ดูไม่ป่วย แต่ว่าอย่าใช้เดี่ยวๆนะ ใช้ผสมก็สวย ซึ่งช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ฉันไม่ค่อยได้แต่งหน้าเยอะเท่าไหร่ ทำงานก็คือใส่แมสทำงาน เราก็จะไม่ค่อยแบบอินกับเครื่องสำอางมากนัก เราก็ขอไปดูแบบแวบๆอะไรอย่างนี้ แต่เราจะเน้นแบบสกินแคร์ ถือว่าเป็นช่วงเวลาทองในการบำรุงผิวทุกคน ทุกคนโปรของ La Mer คือดี มันคือตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ มันคือครีมเดอลาแม ไซส์นี้ แล้วก็ได้ treatment lotion ด้วย คู่นี้ กับ The Concentrate ตัวนี้ แล้วก็รับสองน้องคนนี้ไป นี่ เป็น treatment lotion แล้วก็เป็น cleansing foam ซึ่งไอ้ cleansing foam ตัวเนี้ยดีมาก treatment lotion ก็เลิศ เอาไงดีอะ เอาไงดีวะ สปอนเซอร์ครับ อันนี้เนาะ สองหมื่นหนึ่งนะ เอาเซตนี้ค่ะ อันนี้ อันนี้ คือตัวเนี้ย ตัวเนี้ยก็ดี จะบอกว่าตัวเนี้ยก็เป็นโฟมที่แบบชัดชอบมาก ไม่ใช่ไรดอยของพี่ก๊อฟใช้ <laughs> สามีดิฉันผู้ซึ่งใช้สกินแคร์แพงกว่าดิฉันค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค ไปดีกว่า มาพี่ก๊อฟปะ ทุกคนคะช้อปปิ้งตัวเบามาก หมายถึงว่าตอนนี้ กระเป๋าตังค์อะเบาแต่ตัวหนักมาก อะไร พี่มันก็มีของพี่อยู่ในนี้ด้วยนะ <laughs> พี่จะให้หนูถือคนเดียวไม่ได้นะ พี่ก็ไปแล้วอะทุกคน เอาเป็นว่าฝากไว้นะคะ แคมเปญ Black Friday ที่โรบินสันลดเยอะมากจริงๆ ลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะพบว่ามันคุ้มมากคลิปนี้แชทไปแล้วนะคะ ถือว่าเป็นการ Shopping therapy ที่ดีมากเลย หายเครียดเลยดีๆเอา <laughs> ไปแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกัน บ๊ายบาย